วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถิติค่าตัวที่แพงที่สุดของแต่ละทีมใน Big Six กัน เริ่มที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลสถิติค่าตัวแพงที่สุดของพวกเขายังคงเป็นเดแคลนไรซ์ที่ย้ายมาจากเวสต์แฮมโดยค่าตัวสูงถึง 105 ล้านปอนด์ในปี 2023 ตามมาโดยเจ้าบุญทุ่มอย่างเชลซี พวกเขาเคยสร้างสถิติพรีเมียร์ลีกกับเอนโซ เฟอร์นันเดสที่ 106.8 ล้านปอนด์ในปี 2023 ฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ไม่น้อยหน้าสถิติใหม่ของพวกเขาคือฟลอเรียน เวิร์ตซ์ดาวรุ่งจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่ย้ายมาด้วยค่าตัวกว่า 100 ล้านปอนด์แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นแจ็คกรีลิชที่ย้ายมาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัว 100 ล้านปอนด์ในปี 2021 ส่วนฝั่งแมนยูก็ยังคงเป็นพอล ป็อกบาที่ย้ายกลับมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยค่าตัว 89 ล้านปอนด์ตั้งแต่ปี 2016 ปิดท้ายที่สเปอร์โดมินิกโซลังกี้จากบอร์นมัธด้วยค่าตัวที่สูงถึงประมาณ 65 ล้านปอนด์ คุณคิดว่าดีลไหนคุ้มค่าที่สุด คอมเมนต์เลย